นี่นะเจ้าของสวนพา ชมสวนนะคะ เยอะเลยนะคะต้นนี้ นี่ดกมากเลยนะ นี่คือนางแบบของเรานะนางแบบเงาะ อันนี้นะทุเรียนปีหน้าจะได้ผลแล้วค่ะตรงนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้คุณยากับแม่ลี จะออกเดินทาง ไปตามหาอะไรคะคุณแม่
หาเงาะค่ะ กับ ทุเรียน
และมังคุดที่
ค่ะ ที่สวน
สวน ตาเปากับยายเที่ยงนะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่
บ้านลันเต้อุดมสุข
ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์กันค่ะ
นี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำบ้านลันเต้นะคะ
นี่นะคะวันนี้คุณยายมาเยี่ยม สวนเงาะสวนทุเรียนของ คุณตาเปากับยายเที่ยงนะตระกูลโสภิตอ่านี่คือทายาทรุ่นสองนะคะ คุณจิมนะ อันนี้ก็เป็นลูกชายนะสืบทอดต่อนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายนะคะ ผู้ชมสวนทั้งหลาย นี่ดกมากเลยนะ นี่คือนางแบบของเรานะนางแบบเงาะ อันเจ้าของสวนนะกำลัง ตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ก็ยังมีแบบเขียวๆยังไม่ค่อยสุกนะคะ แต่มุมนู้นก็สุก มาก เงาะมีทั้งหมดกี่ต้นคะ
สี่สิบกว่าต้นครับ
สี่สิบกว่าต้นแล้วก็มีทุเรียน
ไอ้
ที่ได้ผลแล้ว
ที่ติดลูกก็ห้าต้น
ห้าต้น
ครับต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกัน มันแล้วแต่ความสมบูรณ์
แล้วแล้วที่ปลูกใหม่มีกี่รุ่นคะ
โอ้หลายรุ่นอยู่
หลายรุ่น
ครับ
รวมรวมแล้วทั้งหมดกี่ต้นนะทุเรียน
น่าจะ ร้อยกว่าต้นละ
ร้อยกว่าต้นแล้ว
ครับ
คิดว่าปีไหนจะได้ผลคะ
อ่าถ้าเกิดรุ่นแรกๆเลยปีนี้มันออกดอกแล้วแต่มันไม่ติดลูก
อ๋อกะว่าปีหน้า
ครับ ใช่
ปีหน้าเริ่มเก็บ
มันมีอยู่ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมัน
เก็บ
สิบกว่าต้น
เนาะ
ครับที่ปลูกไว้
ก็น่าจะให้ให้ให้ลูกได้แล้ว
ปีหน้าใช่ใช่
อีกประมาณสิบกว่าต้น
ครับ
นะแล้วก็มีรุ่นต่อต่อไปอีก
ใช่เพราะว่า ปลูกทีเดียวมันดูแลเยอะ
ค่ะ
ครับ ระบบน้ำระบบอะไรเนี่ยเรา เลยปลูก ตรงนั้นทีละสิบทีละสิบทีละสิบเป็นช่วงๆไป
อ๋อค่ะ
ครับ สิบยี่สิบต้นไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
เราเราก็ทยอยดูแลได้ อ๋อ
เพราะว่าเราก็ดูแลไม่ทั่วถึง
ค่ะ แต่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้น้ำสมบูรณ์มาก
อืม
ครับ
ค่ะโอเคเลย นี่นะคะใครอยากมาชมสวนตอนนี้ ผลผลิตยังอยู่เยอะเลยนะคะก็
ครับกำลังเพิ่งเริ่มครับ เพิ่งเริ่ม
อืม
สุกไปเรื่อย
เพิ่งเริ่มสุกแล้วก็เริ่มตัดนะคะยังมีเหลือเยอะ นะเป็นต้นต้นปีนะคะ ต้นฤดูเก็บเกี่ยว
อ๋อแล้วนี่ต้นอะไรคะเขาเรียกต้นอะไร
กาแฟครับ
คะ
กาแฟ
โอ้ ต้นกาแฟคุณครู
กาแฟ เดี๋ยวก็แซมด้วยกาแฟนะนี่ใส่เริ่ม
เป็นลูกแล้วไม่รู้จะเอาไปทำยังไงกันเลย
ออกลูกแล้วนี่
เอาให้มันร่วง <laughs> เรา
โอ้เอาลูกแล้ว
ออกแล้วค่ะ
โอ้กาแฟออกลูกแล้วนะคะนี่
ปลูกไว้ก่อนแต่ไม่รู้จะทำยังไงยังไม่รู้เลย
ตอนนี้คุณจิมบอกว่า ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องการคั่ว
แล้วมันออกมา
ปลูกไปก่อน
อืม ปลูกไปก่อนนะคะ
กาแฟได้ผล
นี่นะเงาะดกมากนะคะยัง ต้นฤดูเก็บเกี่ยวมากันได้เลยนะคะหรือจะจองผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะนี่ และนี่ก็คือทุเรียนนะคะ
เรียน
แล้วก็ลำไยนะคะกำลัง กำลังออกผลนะคะ
กำลังออก ออกผลเนาะ
กำลังเริ่มมีเนื้อ
เริ่มมีเนื้อแล้วยังไม่สุกนะคะ
อืม
นี่ทุเรียนก็มีหลายรุ่นนะคะต้นนี้ก็จะเป็นรุ่นสองเนาะ ได้สี่ปีแล้วนะ
ครับ
เยอะเลยนะคะต้นนี้ คุณชิมจะไปไปดู
อย่างนี้ก่อน
ทางไหนคะ
ให้ดูมังคุด
อ๋อ
ให้ดูมังคุดก่อน
มาปีก่อนนู้น มาก่อนนู้นแฟนจิมเขาพาชิมอร่อยมาก นี่นะคะมังคุด
สวยค่ะ
ผลเยอะเลยนะคะ
บ้านเราปลูกอะไรก็ได้กินไม่ต้อง
อืม
อืม
ไม่ต้อง
น้ำดีเนาะ
อืม
น้ำท่าดีฮะเลยมีน้ำ อุดมสมบูรณ์เลยนะ น้ำซึมน้ำซับ
เก็บเป็นหมดแล้วไม่เหลือให้
มีลูกไหนพอทานได้บ้าง <laughs> วิธีเก็บ
โอ้
อืม
อืม
เป็นมังคุดที่อร่อยมากค่ะ เราชิมเมื่อสองปีที่แล้ว <laughs>
นี่ค่ะมังคุดสดๆจากต้นนะคะ
อืม อืม
น้ำมันมาไม่ถึงเปิด
อืม
ใส่เงาะมันก็ไหลมานี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
พอทางโน้นชุ่มก็ปิดน้ำก็ยังมาไม่ถึงนี่เลย
อืม
ผมหาไม่เจอ
อืม
ยังไม่ จำเต็มที่ เก็บอย่างนี้ก็เอาไป ไว้วัน สองวันก็อันนี้แหละ
โอ้
รสชาติดี แต่กินตอนนี้มันก็เปรี้ยวนิดนึง ครับ
เราอยากชิมตอนนี้
แล้วนี่อะไรคะ
พริกไทย
พริกไทยโอ้
นี่มะนาวก็เยอะ นี่นะคะลองกองก็เริ่มมีหน่วยแล้วนะคะ เล็กๆอยู่
ไปเรื่อยๆพอ ปลูกไปสักพักตรงนี้ได้ที่ ก็มาปลูกเพิ่มอีก อันนี้ก็ ยังไม่ได้เดินท่อเลยนี่ มันก็ลำบากตอนรดน้ำหน่อย ยังไม่มีเนื้อกำลังเริ่มมี
คุณจิมพามาชมสวนอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งลงเพิ่มนะคะ นี่นะคะอีกมุมหนึ่งนะคะจะมี ลำไยแล้วก็ทุเรียน ต้นนี้มีดอกแล้วปีนี้นะคะ
สวยค่ะ
คาดว่าปีหน้าได้ผลใช่ไหมคะนี้
คาดว่า
ประมาณกี่ต้นคะทั้งหมด
ก็สิบกว่าต้น
สิบกว่าต้นเกือบยี่สิบ
ที่ต้นมันไซส์ใหญ่ๆนะ แต่
สวยเลย
ที่ลงไว้แต่นี่ก็ สามสิบต้นอยู่ ลงเพิ่ม
ได้ยินเสียงน้ำไหลจากตรงไหนคะ
ฝั่งนู้นเป็นคลองเหรอคะ
เป็นน้ำล้นเมื่อกี้แหละครับแล้วก็มาคลอง
อ๋อ
คลองน้ำ
ได้ยินเสียงน้ำไหลแว่วๆนะคะเนี่ย
ติดกับน้ำล้น
มาจากฝายน้ำล้น
คลอง
ปีหน้าตรงนี้ก็จะ ออกผลแล้วนั่น ถ้าน้ำไหลน้ำล้นอยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่นะคะทุเรียนปีหน้าจะได้ผลแล้วค่ะตรงนี้ นี่เสียงน้ำไหล ไพเราะเลยนะคะ ไหลไปเรื่อยนะคะ นี่นะเจ้าของสวนพา ชมสวนนะคะ
อีกกี่เดือนคะ ค่ะ อย่างมะไฟเนาะมะไฟไป
นี่นี่รถไฟอยู่ฝั่งนี้
นี่ลำไยตรงนี้ดกมากเลยนะคะ นะคะน้ำใกล้ๆเลยนะคะ น้ำใสไหลเย็นเลยนะ แล้วก็ต่อไปด้วยสวนนะ ความชุ่มชื้น
โอ้แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้
อ่าตรงนี้ก็อีกรุ่นใช่ไหมคะเนี่ย รุ่นนี้สามปี โอ้ เยอะเลยนะ แซมเงาะด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าซื้อต้นพันธุ์มาจาก
จันทบุรี
จันทบุรีนะคะ เงาะก็มีหน่วยแล้วค่ะ
สามปีโอ้กาลักน้ำ
ระบบน้ำทำการลักน้ำมาจาก
จาก
ฝายข้างบน
ฝายเก็บน้ำใช่แล้วก็
โอ้โชคดีมากๆเลยนะเนี่ย
ไหล ไหลลงมาเลยเราไม่ต้องใช้ปั๊ม
เราก็เอา
โอ้
อันนี้โตแล้วก็เปิดใช่ไหม
ดีจริงๆ โอ้
นี่ค่ะ ได้เก้าลูกนะ
<laughs> เนี่ยนะคนขาย สามกิโลร้อยนะคะมาจับจองได้เลยฮะตอนนี้ยังมีเยอะ
เริ่มทยอยแล้วค่ะเยอะ
อ่า หน่อไม้ก็มีนั่น
อวบๆด้วย
<laughs>
ค่ะเงาะจากสวนตะเปานะคะ
สดสด
สดๆเลยค่ะ หวาน
กรอบอร่อย
อืม